สวัสดีครับ ผมมาเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้อีกอะ พอดีว่ามันสนุกเกินต้านอะ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ตามดิ มาอีพริกขี้หนู ก็พอได้อยู่ยาวเฮ้ย กำลังดีเลย เก็บให้ครบ2,500คือต้องรีบวางแล้วอะ กันก่อน ก็แค่ต้านมันไว้ก็แค่ออมมัน ออมมันไว้ออมตัวออมตัวให้มากที่สุด โอเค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  โอเคโอเค โอ้ มึงหลบได้ไง เป็นไปไม่ได้ ไปกินปากไม่ใช่เรื่องตลก ไป โอเคได้ละไอ้ตรงนี้ได้ละ ที่นี่ได้ละ กูลืมดูเอ้ยไอ้เนี่ย ต้นเงินต้นทองกู ออมไว้เหล็กหนา50,000ชั้น กูมีเหล็กหนา50,000ชั้นอยู่กูจะทำอะไรก็ได้ มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก ลืมแล้วว่าต้องทำอะไร เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว วขโมยขโมยมึงเร็วๆ อี นี่ นี่เก็บมึง กูจะได้2,000กูจะได้ กี่ กูจะได้ครบไหมเนี่ย กูต้องคิดคิวก่อน เออ มึงทำอะไรกู มึงอย่านะ มึงอย่า กูเปิดอติก่อนเลย มึงแช่แข็งกูซะด้วย ทีนี้ก็เสร็จกูดิ กูว่าน่าจะใช้อติกับไอ้นี่น่าจะดีสุดแล้วนะ เร็วๆ 2,500 ดิ เฮ้ยกูว่าผิดอันกูต้องใช้อันนี้ กูโอ้ยกูต้องรู้ต้องแชร์ออกก่อน ถ้าจะใช้ถ้าเลี่ยงได้จริงก็เลี่ยง ไปไปไป กูพยายามอยู่ กูพยายามอยู่ เนี่ย เออ ฟาร์มยาวๆ โอเค ซ่อมหน่อย ฟาร์มยาวๆครับ กินปากมรณะ ถ้ามีคนดูชอบผมเป็นนานๆก็น่าจะเห็นโหวตแล้วนะ ก็ฝากไปโหวตด้วยตัวละครเนี่ย ตัวละครที่ผมตั้งให้โหวตอะฝากโหวตด้วย ไม่โหวตผมร้องไห้ เห็นบนว่าดวงอาทิตย์ ชิวๆไม่ได้แล้วอะไอ
กระเป๋าเต็มแล้วใส่ช้างเต่าตัวนี้ไม่ได้
กระโดดเนี่ย
ไม่ต้องกังวล ตราบใดที่คุณลากช้างระดับเดียวกันมา
จริงๆก็จะเล่นถึง จริงๆวันนี้ว่าก็ว่าจะลงคลิป Roblox ด้วยแต่ว่ายังไม่มีเวลาลงเลย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบาย